มาทานหมูสะเต๊ะกับยายบวยนะจ๊ะ เพื่อนๆก็จะมี นะ หมูสะเต๊กหมดแล้วน้ำจิ้มหมดน้ำจิ้มยัง น้ำจิ้มยั่วๆหมูสะเต๊ก มาทานหมูสะเต๊กกับยายบวยนะจ๊ะ เพื่อนๆก็จะมี นี่ น้ำจิ้มของอัน กุ้ยช่ายนะ หมูสะเต๊กหมดแล้วน้ำจิ้มหมดน้ำจิ้มยังนะ หมูสะเต๊กหมดแล้วน้ำจิ้มหมดน้ำจิ้มยัง น้ำจิ้มยั่วๆหมูสะเต๊ก ก็ใส่อันนี้มาน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมแล้วก็แตงกับพริกเนาะ กิน อร่อย แป้งเหนียวนุ่ม นี่กุ้ยช่ายใส่เผือก แป้งเหนียวนุ่ม นี่กุ้ยช่ายใส่เผือก อืม อืม ใช้ได้ ทานด้วยกันนะคะ ไม่ได้ทอดนะเนาะ เอาแบบนึ่ง เนื้อบาง ผัก แป้งบาง ใส่ผักเยอะ ผักก็นุ่ม ก็ใส่อันนี้มา น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมแล้วก็แตงกับพริกเนาะ กิน อร่อย สเต็ก มาทานหมูสเต็กกับยายบวยนะจ๊ะ เพื่อนๆ ก็จะมี แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ หวาน ไม่หวานจัดไม่ ไม่อะไร กลมกล่อมดี ไม่หมด <laughs> น้ำจิ้มเขาให้มาเยอะ ซื้อมาห้าไม้ แล้วก็ไม่ได้ตักใส่ช้อนกินเนาะ ไม่ได้ทอดนะเนาะ เอาแบบนึ่ง เนื้อบาง ผัก แป้งบาง ใส่ผักเยอะ ผักก็นุ่ม หวาน ไม่หวานจัดไม่ ไม่อะไร กลมกล่อมดี ซื้อมาไม่ได้ทำ ซื้อมากิน เจ้านี้อร่อยเนาะ อร่อยมากๆ น้ำอันนี้มัน ไม่ได้ทอดนะเนาะ เอาแบบนึ่ง เนื้อบาง ผัก แป้งบาง ใส่ผักเยอะ ผักก็นุ่ม นะเพื่อนๆมีกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายก็อร่อย ใส่ ใส่ผักกุ้ยช่ายเนาะ เส้นบางใส่ มาทานหมูสะเต๊กกับยายบวยนะจ๊ะ เพื่อนๆ ก็จะมี หัวนะ หมูสะเต๊กหมดแล้วน้ำจิ้มหมด น้ำจิ้มยัง หมดนะ หมูสะเต๊กหมดแล้วน้ำจิ้มหมด น้ำจิ้มยัง ใช้ได้ ใช้ได้ อุ้ย น้ำจิ้มยั่วๆหมูสะเต๊ก อร่อยนะ นุ่มๆอร่อย ใส่ผักนะ อืม ใช่ เราใส่เข้าไป ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะ กินผัก แตงกับหัวหอม นุ่ม ไม่หมด <laughs> น้ำจิ้มเขาให้มาเยอะ ซื้อมาห้าไม้ แล้วก็ไม่ได้ตักใส่ช้อนกินเนาะ นะเพื่อนๆมีกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายก็อร่อย ใส่ ใส่ผักกุ้ยช่ายเนาะเส้นบาง อุ้ย ทานด้วยกันนะคะ ซื้อมาไม่ได้ทำ ซื้อมากิน เจ้านี้อร่อยเนาะ อร่อยมากๆ อืม แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ อืม